เอาไปเนอง<ม>สลับผับมาตอนนี้ป้าโตหลังจากขึ้นเฮือนเนาะเฮือนเป็นขึ้นสู่เวทีบัณฑิตผู้จากดาวเต้นดาวอยังขึ้นเต็มไปเลยงไปเนาะไปเนาะสบายดีทางนี่โอ้ปิ้งเขียดใช่ไหมคักแท้นี่ตั้มขอหุ่งขอกถัวดด่วเด้เนาะบรรยากาศกันเย็นๆพี่น้องเฮื่อนๆแดดซานบ่เมื่อยเนาะคนนั่งเบิ่งกับ,บ,บรรยย่เมื่อยพี่น้องเนาะคนนั่งเบิ่งกับ่เมื่อยคักยุ่ยแบบนี้เนาะเอาพี่น้องเอ้ยขึ้นไปเบิ่งสู่ห้านเวทีก่อนเป็นยังไงเวที โอ้สูงเลยเรงยังได้เนาะห่วยมันระบบพลาดบ่นี่บันไดเนี่ยอ๋อบริชายบันไดเหลื่อนเนาะขึ้นมาเนี่ยเชือบบันไดเหลื่อนได้สิครับกอดเช้าก่อนเอสบายดีทางนี่ปอ้โตขึ้นมาเยี่ยมเฮือนใหม่พี่น้องเงินบาทนี่เนาะเฮือนใหม่เฮือนใหม่ผลงานงามเฮือนใหม่พอกลวงอะไรขึ้นมาบ่เนาะเฮ้น่ารู้ดี่อในนวตาอักเฮือนนี่ล้างพิเศษเนาะ บ่อแอมป์าไปสิเลยปองปึ้งๆแอร์สดจากธรรมชาติใบใหม่ใบต่อให้เราบ่อแเป็นการแอมพี่่างบ่อหยอกเพื่อนบ่อแอมป์แบบปล่อยแอร์สดเลยเนาะคือสิคงทำเอวิทอวิทยเรื่องวิทย์เลยเดี๋ยวเดี๋ยินดีต้องรับปูโตกระปูปูเอาไปแกง ไม่สลับกันไปหรองไม่ผสมประสานกันบัวจะเป็นไม่แผลนี้ไม่เชือกบ่แผลนี้แม่นบ่ไม่เชือกบ่แปผลผสมประสานไปเลยไม่รู้นะเราเราอะไรน้ำมันคนติน้ำมันคนกินบ่ฮะคอยฮะ ดูอเลยหอบไปกินเด้อเดินซ awesome. ีมน hmm. ี่ซีมอร่อยอร่อยขอไปกระเพาะซีมดีเด้อขินแซ่บเขนแซ่บกินบ่ได้กระเพาะฮะได้เลยโอ้ยกินบ่ได้กระเพาะโอ้กินได้หนึ่งเดียวเอาบ่อไปยังข่อยสิไหนจะที้ะทานก็ได้ นี่ยัเจ้าทีสถานเนาะเด้อเจ้าท you know, ีสถานจะให้เจ้าน่าจับปลาจะเขากินเราล้มลุกล้มล้านผู้ใหญ่กินก่อนผูอ่อนกินลังอยู่ดีไม่แห้งครับสมศึกษาเด้อเดินทางปลอดภัยไปทางใดก็ได้ไาได้กินแล้วเปล่าเปล่าเพิ่นเมาแล้วเจ้าทีสถานกำลังเมากำลังเมาเฮ้ยยี่ยี่ตาก็ได้แวติมาเลยเติมไรเดอร์ลงเฮือนบ่ได้เลยเฮือนสูงนะเจ้าน่ะ นอนอยู่นี่เลยได้บ่ได้นนเนาะเพื่อนบ่ทันแล้วนอนอยู่นี่เ่ไบ่ได้ <laughs> มเมาก่อนเ <laughs> ต, <laughs> ติมตลอดแล้วเ,เ,เราหมดเวลาปุ้ยไปหาแม ยังลิดึงพอเดินแถวป่าไปหาเอาเตือนนะาว่าอย่าเตืได้นเตืเบียต้งเบี้ย นี่แล้วเดี๋ยวเนาะปูนี่เนาะสแล้วแป้นพ่อพอตัวน้าแป้ยังสีุมเลยแป้ปูอะไรแป้นหแองบ่นะฮะอ๋อแป้ปูคือกันสิปูอ๋อคนละแป้อสิปูตัวนั้นก่อนอง เปนูนี่ก็ได้แต่ว่าได้บเป็นยังป็นยังเอาแทนต่หมแทนไปแบสัอนก็ได้อาะะก็เน้ำังก็ได้นาะเอาตอนนี้ก่อนเอาครึ่งหนึ่งเอาเนาะคร่งหนึ่งก็เอาเนาะโดยเอ็มอยู่บ่เนะเอมบ่โดยอย่างนี้เลย่โพกแกดอั้ปโอเสวนอยู่ลุมอ่ง้ยเนาะเ็ดสวนสวนสวน โอ้ิย็นี่น้ำแปนขิเย็นเชิญโ้าจะจ๊ะตะวันที่เยอะหนูมแมงมเคยบาแกเพืนไรด้วยเัอันไหนด้วยได้เติมเชาเชาลวกอิเน่ได้เาหลวงแค่ดอตลสูงเนาะสูงอยู่เพือนนี่สูงสูงสูงอะไรจ้า น้องไก่ทองจะยังยาไปพูะไยเดอไหม่ฉีไหลไม่ไหลลงก็ได้เลยรีมักสไลเดอร์เออจะไหนนะสไลเดอร์ตุ่มมาวันนี้บอกากันไปหาปลาบอกืัอนี้เมื่อแดดบมดไปเมื่อบบแดดบไปเห็นได้เอ๋นี่เอาวสไปาัสิไปหากบบแดดไปไปหาปลาบอ โดยตลอดทางไปอย่างเดียวบอกไปบอกไปหาปลาเดี๋ยวสิโดยอีกอะไรนี่ถามไปบอกไปบอกไปบอกโดยโดยอย่างเดียวเลยอะไรครับต่อจากเกาะกระเทาะออกมาเกาะเห้องใหม่ออีกห้องนึงเพลินน้อยเลยพอดีสองลังคาเลยเพลินน้องเห็บลังคาเดือนสองหลัง

ไวรุนเนอย่างมันใช่ดิพี่น้องเยครับไวรุนบหนย่างเนาะปวดเส็อด้ไหล่เนาะแหลแบเนาะแหลงยังได้ไหมาไหล่เล้แหลงนี่มาไล่สขัให้แหลแม่งนะเชียรแม่งนะสิโดลงอบอหัวยาได้่าไปขึ้ไดสิโดลง ตัวดิ้นคือดำนะนี่เองตัวดิ้นก็สีดำคักแท่นโอ้เจ้ายข้างในมันก็แซีบอยู่ได้แหละข้างนอกมันคือดำดำขางในมันแซีบเลยสีมึงแม่หมดเสือนี่เอ้านี่นะสีมึงรู้หน่อยขายทอง ฮะสีไปสอนบ่เจ้าสิไปสอนบ่เฮ้ยเออทั้งเอ้ยแม่น้องมุกเพิ่นสิไปสอนหน่อยใช้หน่องมุกไปใช้ไปยะกะเอออยู่บ้านไม่เท่าเอ้าคือเมื่อพูดแล้วบ้านนี่นอยู่พูดบ่อเมื่อได้เพิ่นมา บูก <c oughs> um, ันเนาะชอไซแม่ไม oh, oh, uh, like ่ทาวนกินหอดแห้งเหมือนี่เนาะโอเคน้องมุกมือหาไม่เทาวไม่เทามาเอาบุญจักกินห่อแล้วกันแห้งเลยลงมาเบิ่งทักตลาดเพียงเนาะเออใครคูนไปจิคูนต่อเพราึงได้เนาะโอ้ใหญ่เด้พี่น้องเอ้ยขวางค่ะใครจะกูเปโตนอนตลาดตอนเย็นพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ในป่าสัมบัตบรรยากาศพี่น้องเลยคือว่า

ุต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 ุุตุยุขโพขโขโน้อยนอนคือสบายเลยมันอิ่มแหงตุต pues ุต mm ุต hmm. ุตตอิต nah. ัดม <for> ูน้อยไปทดไปาแพงเลยไปสีไปสอนได้งเนาะลงไปบวส่อนบ่ลงไปทางดจะนาลงไปบส่อนจะนอน่เนาะ ตัวนี้แป้นยังตัวนี้สั่นๆเนี่ต่อต่อต่อตทนนั้นบอกอ๋อต่อจะพุ่นเออเกย์นะบ่อซานจนออกมาเป็นบนนอนเลยซานอนะนะบนนอนอีกบ่โอ๋อสิมาอันนี้แป้นตัวตัดตัวนี้เนาะแต่ต่อตัวเราเทิงบอกจะวะบัเทิงเนาะเทิงตัวเทิงกับเทิงตัวเทิงตัวบัเทิงเป็นยังไงกระเทินกับมี โอ้ประโยชน์ไร้ได้ไม่สั่นหน่อยเนี่ยเออเห็ดยังกระได้ไมีแหละหยดไร้ข้าวต้มสั่นแห้งกับเห็ดตังเนาะกว่ากันไปเห็ดยังก็ได้เป็นยังไ,ไงไม่เสศษไม่เลือนเนอะพ่อมีประโยชน์ไร้กูเห <laughs> มือนเนี่ย <c oughs> ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาเลย กาาอดบะองบกแล้วลว,ลว,เเวัน้น<ป>อดม่ตนามีน้ำตาลเอาใส่เกลือลายๆย่างวัเกลือหะล้าลว่ใส่น้ำตาลขอจีหว <c oughs> านเเว,วาน้มันมีะ <c oughs> ก็มีขี้ดินสุกขี้ดินมาใส่เนาะเขาขี้ดินมาทมไปอ่ะเอ็นแล้วนี่ยทบพออันนี้มันมันเจื้อนล,ลงอ่ะเด็๋อันนี้แล้วก็วทบม,มันคีดินมาท,าทมใส่ต้นอย่างนี้เพิ่นบักลงไปแล้วมันกีกะเนาะมันคือมาเซิร์ฟกว่านี่เด้เกะกะค็พอดีบักเลยก็ได้ น,นตตนจิกตน้ลักหัวเลยพี่น้องจะสิแ,ก,ก,แก,ก่นหรือบกแก่นกับบหูอย่ที่ได้กบ่เหือดเจ้บคักู่บ่๋อักอยู่เอ์ใหคอยได้บ่ค <c oughs> อยได้บ่ได้ห <c oughs> ย, <c oughs> ยอกน้องพ,พี่น้องเลย <c oughs> หาบ่หึ <c oughs> คือถนากินเขาเ่เห็ดเออเห็กิียมเขียดอีเขาบ่โอ้เอาเอาเอข่ายังเขาเศร้าหรือเข่าเที่ยงนะโอ้สิบเอ็ดโมงคร่งลเนาะคนเห็ดเวีย่อยากเขาตลอดเพียงไรเนาะเปิดเมื่อยเสบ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 เอาเสิบเสบเสเสบเออมียงกาจ้าจ้าแทะบอกเมียเกาเพื่อกนะิจา จาเทะจ้าเทะเชิญเชจ่าด้วยกเข่าเอาเลยจ่าเทะบอกจ่าเลยจาเยอะบกจ่าเยอะเออจ่าด้วยเยอจาเยอะนู้เลยเยอะายลาเีนภาษากันทนากตั้มแมงดตั้เพชรยังอันนี่บขามอ๋อขามปหน่ยเนาะ สมป์ขามนี่น้ำตาลนี่น้ำตาลใช่เบิดนี่นีเ้ำตาลดีเบิดเลยบอยไจะน้าบอจะน้าล่งมีต่มาโกุม ดองกินดิแทบดดองดองมะขามกินดองมะขามปะเด็กปะเด็กสดปะเด็กปะเด็กปุ้งเนาะ ใส่ปรกปุ้งใส่ปรงเยอใส่ลายๆใส่เต็มสวยปีกินแซ่บดบาดเดียวต้องมาเบิรไอ้มุกเขาต้มเขาให้เด็กน่อยให้คนน่อยพี่งเนาะต่อ อ่อนี่แหละเนาะทางน,นี้กต่ทางสร้างเพิ่นกำลังกินขา้าวกินนำ้ำพี่น้องเนาะเออกำลังกินขา้าวทางสร้างแล้วก็ทางเจ้าของเพืเ่อนพักเที่ยงไปแล้วเนาะแต่ว่าบ่เห็นเลยเหมือนเดตะวินตัวแสงอาทิตย์เหมือนตื้อๆเบิดเลยพี่น้องเนาะอากาศก็ถือว่าพอดีพี่น้องบ่ฮ้อนบ่หน้าของพี่นะ้องมื้อนี้เนาะถือว่าคักเหมาะสำหรับเห็ดเฮือนเฮ็ดซานเหด็เหดเวียกต่างๆพนะี่น้องเนาะเอออ๋อก็นี่แหละก็มาฮอดส่งไายคลิปพี่น้องเนาะก็จังได๋ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อ FC ผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขสุขคนพี่น้องที่มาเข้ามาเป็นกำลังใจให้ ทางทีมงานแต่ทางครอบครัวอาณาธาแต่ละครอบครัวเนาะก็เขาให้เ่นอยู่ดีไม่แห้งความเจ็บยาสุได้ความไขอยาสมีเนาะพัฒนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังปารถนาเด้อหายก็เขาให้หลังนี้ดีก็เขาให้หลังมาความสุขจงมีแต่เจ้าบัดสุูสุคนในครอบครัวเจ้าเด้อสาตุกัญยมันควเงินไปแล้วสบายดีพี่น้องสบายดี